เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ นี่คือน้ำตกเจ็ดสีบ้านดอนเสียดตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันหยุดเที่ยวพักผ่อนครอบครัวนะครับ ไม่ไกลนะครับ เดินทางมาด้วยรถโดยสารก็ได้ หรือจะมารถส่วนตัวก็ยิ่งดีครับ ยิ่งสะดวกนะฮะ น้ำตกเจ็ดสี บ้านดอนเสียดตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะฮะ มาแคมปิ้งกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมเดินพาชมนะครับ อันนี้ก็นั่งรอเด็กๆเล่นน้ำนะครับแคมปิ้งอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดูข้างบน อันนี้คือชั้นหนึ่งของน้ำตกเจ็ดสีนะครับ ถ้าเราเดินป่าขึ้นไปนะครับ ก็จะชมความสวยงามของชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 นะครับ ก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาจากภูเขานะครับ อันนี้คือชั้นหนึ่งมันตื้นนะฮะเหมาะสำหรับเด็กๆ แล้วก็แคมปิ้งครอบครัวนะฮะ เนี่ยเด็กๆเล่นได้นะครับ สบายๆผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันได้เลยนะฮะน้ำไม่ลึกนะครับ เป็นน้ำไหลผ่านลานหินนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ หลายๆครอบครัวก็พาบุตรหลานมาเที่ยวพักผ่อนวันหยุดกันครับ เย็นร่มรื่น แต่ถ้าหากไปน้ำตกถ้ำพระไม่มีร่มไม้แบบนี้นะครับ น้ำตกถ้ำพระก็จะเป็นลานหินโล่งๆเลยนะครับ ไม่มีร่มให้อยู่นะครับ ก็จะร้อนแดดหน่อยนะฮะต้องไปเที่ยวตอนบ่ายเกือบเย็นนะครับ ถึงจะ มีแดด <laughs> แดดจะอ่อนนะครับ มีร่มให้อยู่ แต่ถ้ามาน้ำตกเจ็ดสีนะครับ มีร่มทั้งวันเพราะต้นไม้ตลอดเลยนะครับ